อ่าเหมือนอาจารย์จะให้เลขธูปหรือยังไงเนาะธูปปู่ธูปปู่เราลุ้น
พญาเวทเสือเขียวนี่อยากได้เลขทูปถามน้ำเล่าด้วยครับเด้อ ผมจะอนุญาตให้คนที่มามือนี่ถามเลขทูป
อ่าเลข
เพชรยกมือหน่อยเร็วพี่เพชรยกมือหน่อยเร็วพี่เพชร
ดีดีดีคนจะให้เลขธูปนี่อ่ะสวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนีชาแนลค่ะตอนนี้อาจารย์นอตตี้มาแล้ว
หลุดมันจะมาเข่าเงามาหางวดกับมาหลุดอีกแปดเมื่อกี้แต่ว่ากะ มันกระดังคักโคตรอีหลีแปดดังคักดังแน่ละกะบ่มีเลย สังเกตเบิ่งว่าสามตัวหน้าสามตัวหลังรางวัลที่หนึ่งรางวัลอ่าสองตัวเนี่ยบ่มีแปดเลยเลขยี่สิบตัวตัวบ่มีแปดเขาค้างไว้แล้วนะ
เฮียไม่ลง
โอ้ลงว่าอะไรแม่บ่มีแห้งไปน้ำแปดโอ้เลยมาใหม่เดียครับเป็นมาเลยวะไปใส่วะผมเอาโต๊ะไปนั่งปุ๊บทำน้องมาผมว่าเขามาเมื่อต่อต่อย่านเขาเห็นนะว่าบักไข่แปดอยู่นี่นะอุ้ยอันครับอันเนี้ยบ่ออกเลยเสียไปใส่แม่มาเขาเห็นจังไดดีมากสนอกเมื่อบอเมื่อบอสนอกเอาเสือมาคุ้มหัวไว้แบบนี้ครับ เขาเหลียวมาเห็นคือเขาเอ้าอาจารย์ท่านนั้น Happy Birthday ผมในพนะเอาเมื่อกี้คือว่าเอาพื้นเยอะนะก็เลยอวยพรให้หมอหมอก็ถือเค้กมาให้เป่าวันเกิดให้นะครับทั้งเป่าทั้งคิดในใจมันลอยตีกูว่าวะเหรอเขาจมเรื่องแปด
โอ้ยกูเตียตังค์บ่นี่
สองร้อย
เลยก็เลยถามอายุหมอไปว่าอายุเท่าไหร่หมอบอกว่ายี่สิบหกปีครับเลยว่าเออตัวนี้ละอันนี้สนอก
อันนี้เลยไง
นะครับ ถ้าเลขงวดนี้มื้อนี้ก็จะปล่อยเลขธูปให้เลยนะครับเนาะเอาเลขธูปวันนี้เท่าไหร่แล้วเก้า
หนี้หมดเลยคนไม่ชอบ
เก้า
เก้า
เราอาจจะเขียนให้คนดูหรือว่าให้ถามตาเพชรดูก็ได้ เอ้า
อ่าอ่าเหมือนอาจารย์จะให้เลขธูปหรือยังไงเนาะธูปปู่ธูปปู่เราลุ้น
พญาเวทเสือเขียวนี่อยากได้เลขธูปถามน้ำเล่าด้วยครับเด้อ ผมจะอนุญาตให้คนที่มามือนี่ถามเลขธูป
อ่า เอา
ผมบอกไปมันสิรุดไปในโซเชียลเดี๋ยวมันจะ มันจะดังลั่นอีกนะครับเพราะจะบออันนะครับเนาะเอาเพราะว่าเลขธูปผมจะปล่อยมือสุดท้ายเลย
เอาแล้วเราเรามีสิทธิ์ถ่ายไหมเนี่ย
หรือว่าก้อนมือออกสองสามมือแต่เมื่อก็ยังถามทั้ง
ตอนนี้ตอนนี้พี่เพชรเป็นคนดังตอนนี้
โน่เลขธูป
พญา
คนถ่ายเยอะพี่เพชรพี่เพชรพี่เพชรยกมือหน่อยเร็วพี่เพชรยกมือหน่อยเร็วพี่เพชร
อยู่จากคนนู่นเด้อเลข ดีดีดีคนจะให้เลขธูปนี่สี่สอง
เฮ้ยสี่สองสี่สอง
เออสอง
สี่สองหกสี่สองหกหลุดมาแล้วครับหลุดมาแล้วครับ
เอาแล้วนี่ดีดีคนนี้เป็นคนให้เลขธูปให้มาแล้วนะให้มาแล้วเมื่อกี้
เอาเอา
นั่นนั่นนั่นก็ออกแล้วนั่นก็ออกแล้ว
นี้
หลุดออก
ออกแปลวแล้วออกแปลวแล้ว
เอาหลุดแล้วหลุดหมดแล้ว
นะครับเลขงวดนี่
ใช่ไหมนะไม่ใช่หลอกบ่
เก๋กันนะ
สิบสิบหกกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอาจารย์ต้องย้ำอีกครั้งนะครับ
หลอกเนี่ย
ว่าเลขนะมีเข้ามีหลุด ซึ่งตัวผมเองไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนนะครับแต่ผมหูผมจะซื้อเองแล้วเงินมาแจกเด้อนะครับห้องให้เป็นเพียงแนวทางในการประกอบซื้อลอตเตอรี่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับที่หกกุมภาสองพันห้าร้อยหกเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกนะครับเนาะหกสามหกแปดสามแปดแล้วก็หกสองนะครับหกสามหกแปดสามแปดแล้วก็หกสองนะครับสามตัวมีหกสามแปดกับหกสามสองส่วนเลขทูบนะมันส่งตัวสุดท้ายนะครับน้องมันส่งตัวสุดท้ายอยู่ในหันหลักนะครับเท่ากันอาจจะกะหวังอย่างเดียวเลยคันไฮหกนี่ยับกลับหัวกับพ่อนะครับเนาะคือตัวผมงวดเมื่อกี้มันแปดเก้าสามมันบอกเขากลับหัวแปดหกสามเขาก็ถือกันได้คันเขาจะเหลี่ยมเพราะว่าแตว่ารับแปดมันเป็นครั้งแรกที่เลขแปดอั้นในประวัติศาสตร์คืออั้นตั้งแต่แปดศูนย์จนถึงแปดเก้าปกติจะอั้นแค่สี่คู่ที่ผมปล่อยไปนะครับเนาะซึ่ง
อันแปด
กะดีคือกันผมได้ฉายาใหม่อาจารย์นอตตี้แปดอยู่ไหนนะครับเออย่างไปใส่ไปหูจักลูกน้องส่วนอยู่ไอ้เขาไปย่างกาชาสารคามบ่ให้ไอ้คิดก่อนเด้อสันดอกนะใจนึงก็อยากไปย่างใจนึงก็ย่างเขาตี แบตมันเสียนะครับเมื่อคืนตอนไปร้อยเอ็ดเนี่ยไปร้อยเอ็ดเลขเขาเขาเก้าเจ็ดเก้าผมยางสิแล้วเออมันใจเนี่ยมันไปเมื่อนี้กับที่ยังนี่แล้ววันนี้ย่านเขาจำได้นะครับ มันบ่คือกันเด้นะครับ แต่ว่างวดนี้งวดหนานี่ ผมว่าเลขเขาจะกลับมาอีหลีหนักๆเลยก็น่าจะเป็นหนึ่งมีนานะครับ เพราะว่าอย่างตอนศูนย์รุดหนึ่งพฤศจิกานี่ที่ผมพฤศจิกานี่เขามาเขาแค่รูดเขายังเอาบ่ได้ครับบัดที่นี่มาหนึ่งท่านว่าน่ะผมให้เก้ามันบ่ให้เก้าหนึ่งเน้นๆเลย มันออกเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดบนล่างงวดนั้นนะครับเนาะมันกับประกาศตัดหนาเลย ผมคิดว่าหนึ่งมีนานี่จะมีเซอร์ไพรส์แล้วว่างวดนี้ก็คิดว่า ปูจะให้กลับมาอยู่เพราะว่าปูก็ได้คัดคนออกไปแล้ว เห็นว่าคือยังเข้ามานี่ก็ยังให้คนยังสี่ละถือนะครับ บางคนนี่พอถือเลขคนโพสต์นะเฟซได้ได้เห็นว่าอาจารย์นอตตี้ฮูขี้นะเห็นว่าเอออาจารย์นอตตี้ฮูดากก็มีโว้บ่อยากผมมาไว้ลมบูถิ่มซะเนาะเราเป็นลมบูในเฟซกันเนี่ยเขาโพสต์ด่านะครับ เพราะว่าเนี่ยละคนที่ด่าน่ะก็แน่จริงผู้ลังคนด่ายุตะวากตามคือเรานะครับอ่าก็เข้าใจคนอยู่คนอาจจะเหมือนหลายคนก็เลยด่านะครับคือยังว่าล่ะ อีกผู้หนึ่งมาเม่นว่ายังก็กูตามงวดแรกกูก็หมดเงินเลยนะครับ
อืมไม่ตรง
ผมก็เลยถามกลับไปว่า แล้วตอนมันเขาคือบ่ตามมันบ่ล่ะมันก็อยู่ที่ดวงของเฮาคือจังผมให้เจ็ดเก้าล่ะนั่งอยู่นี่เชื่อบ่ผู้ลังคนขั้นถือก็มียังอยู่นี่
ของเรามันสี่หกสอง ไม่เกี่ยวไม่ตรงก็คือไม่ตรงกันเนาะ เขาปล่อยเก้าเราปล่อยหกเนาะ
ผู้ลังคนก็ถือมาหลายงวดแต่อาจารย์ให้เขาหลายๆงวดนี่ขั้นถือก็มีนั่งอยู่นี่เอาแม่บ่บ่ถือจักเดีย
บ่ถูกเนี่ย
แม่บาดนี้นี่ย่ามเขาถือบ่ซื้อ
บ่ถูกจักเทื่อ
หันไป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 
โอ้โห
บ่กล้าเหมือนกัน
แก้มเดียวกัน
ไหนไหน
เก้าเจ็ดจะซื้อวะ
แต่แต่ฝ่าแต่ฝ่า
โอ้รับแปดนี่ทั้งกลับทั้งโตตีบ่ถือซ้ำ
แกเดียวกัน
งวดมันเข่าเนี่ยซื้อทุกตัวยกเว้นเก้าเจ็ดเออซื้อแต่เจ็ดเก้าบัดงวดบ่เข่านี่ทั้งกลับทั้งบนล่างได้แม่นะเออเนี่ยแหละโพ้นเขาก็แล้วแตะดวงนะครับ
เออ กลับทุกอย่าง
โอ
โอ
อื้
้
ม
โอ้
อ๋อสาธุ
ได้อยู่ตัวหันเนาะครับเนาะ
ฝันว่าปู่องค์ดำไปบอก
มือนี้ผมมีผู้ใด
เก้าเก้าได้ถูกเก้าพันโอ้
ครับจะประกาศอีกเรื่องนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับ ถ้าเห็นอาจารย์นอตตี้ add เพื่อนไปหรือว่าไปขายหวยไปแจกมันเกิดคือของปลอมนะครับอย่าไปหลงเชื่อมันนะครับเพจปลอมมันจะทักไปหาอย่าไปเชื่อมันเด้อหลักการอย่าไปเชื่อว่าอยู่ในกลุ่มอาจารย์นะครับ กลุ่มปลอมทั้งนั้นให้กดออกได้เลยนะครับเนาะกลุ่มแท้เขาไปขอเขาน้ำนองอยู่ห้องกระจกก็ได้นะครับผู้ใดอยากได้เขากลุ่มแนวทางส่วนเสือเขียวกับมาแล้วเอาผมใส่เสือสมตัวนี้อยู่ในห้องนะครับเด้อเสือเขียวมันเหมือนมือต่อมือเลยนะครับอ่ะบัดที่นี่เดี๋ยวจะพาไหวปูแล้วก็เอาหวยเล่าอยู่บ่ปะเนี่ย
ใบเอาอย่าพูดทำมือ เอาจ้า
แต่ว่าตัวบางทีนะเขาซื้อเองต่างหากเนี่ยมันจะบ่คือกันเนี่ย
ออกมาแล้วนะครับ หลุดออกมาจากเจ๊ตังเลขอะไรนะ
เออห้าร้อยปีสี่มือมันว่าแม่ นี่ของแท้ตัวนี้หูหอดน้อยปีเราหยุดตุ๊ดจีนสี่มือเนาะ
เจ๊ สี่สองหกเลขทูบนะ
ครับ โอ้
เออลาว
ครับมีแต่เล่าเนาะอ่ะสบปเล่านะครับ
เออสี่สองหกนะครับ โอเค ตามนี้
ลาวนะครับ ก็รูดเก้านะครับ วันนี้รูดเก้าอ่าแต่ว่าผมมันคือ
เอ้า
อันที่ผมบอกนะผมซื้อเอาเองเด้ออันอันนี้ยังสิเป็นเลขผม
เลขลาวนะครับลาววันนี้นะครับ สิบเจ็ดครับ แล้วก็อย่าลืมแนวทางเลขไทยนะครับ
แต่ละคนมีผีส่วนตัวเด้
เลขไทยที่เป็น
พื้นที่ส่วนตัว
สมมติว่ามันวิชาเรียน
นำไปซื้อด้วยนะครับ เดี๋ยว
อ๋อ
ต่อไปเดี๋ยวจะเบิกเนียนให้เนาะครับเนาะผู้ลังคนเนี่ยเวลาอาจารย์พาเบิกเนียนเอาโทรศัพท์จี้หัวอยังสี่ได้หนิอยังเงี้ยเนี่ย
มีสมุดปากกา
สองหก
จี้ปั๊บหัวกับหันเมืองจังมันเห็นหยังเด้
ไหนกัปตันดัมซิ่งดูหน่อยดิ
อาจารย์พาเห็นหยังก็เห็นแล้วเหมือนได้อยังเงี้ยเหรอนะครับ อาจารย์พาสวดบัดนบในโทรศัพท์อยังสิลูกเต้าเหมือนกัน
นั่นอะไร ตัวตัวรัฐบาลไทย
คือสิเดียวเบิ่งนะ
ลาวนะครับเมื่อสักครู่
เอาไรสดกับวังระวังลูกเต้าเห็นเด้อแม่กูไปอีกแล้วเลขว่าถือเลย
นอยอาจารย์จะไหล
ดู
นะครับ
นอยเลย วันนี้ไม่มีนอยบอก
ใจรักเนาะครับเนาะกะขออวยพรให้ทุกคนที่มาวันนี้ก็มีโชคมีลาภนะครับและสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ถือเลขไปน้ำกันเนาะ
สาธุ จ้า
กะขอบคุณที่กันยังมาอยู่นะครับ คนยังสี่ล่ะเป็นตะถือเลขเป็นตะปูเพิ่นให้อยู่ดอกเพราะว่าหยัง
สงสัยเราถูกแหละงวดนี้
เฮาบ่ถือเลขหรือว่าจังไดเฮาก็ยังมาอยู่นั่นล่ะคนที่มาด้วยใจนะก็ผมก็ขอให้รวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับเขาบ่ต้อง
เก้าสี่สามตัวมีเก้า
มาไกลเด้อ
โอ้เชียงรายก็ยัง้มา
โอ เชียงรายก็มา นี่นี่เชียงราย เชียงราย
ไทยเมืองเลย
ไหนเชียงราย
เห็นไหนเพิ่นบ่ถือเลข
ไม่ถ่ายครับไม่ถ่าย
ไม่กล้องฉันไม่เห็น
เพิ่นก็เหมาลงมาพี่น้อง
ไหนไทยโคราชไทยโคราช
โคราชอยู่ไหน
โคราชมีไหม
ไม่มีวันนี้
ไม่มี
มีแต่ไทยเมืองเลยมีแต่ไทยเมืองเลย
เมื่อเลขออกลูกศิษย์เอกผมเพิ่นจะมารุ่นเลขนำเชื่อว่าเพิ่นแล่นล้านหนึ่งเมื่อกี้นี่
โอ้ วันนี้มาจากเชียงรายก็มีเด้อพี่น้อง
เพราะเลขว่ามีแปดเชื่อว่าผมไม่อยากออกน้ำเพิ่นเลยผมเหลือตนเพิ่นนะครับล้านหนึ่ง
เมืองเลยภูเรือครับ มาจากภูเรือ
นะครับ แล้วเพิ่นก็ได้มาสิบสามงวดพุ่นละวะ
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบก่อนนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่ไลน์หน้านะไอ้ยคลิปหน้านะจ้า
การดีคือกันทำมันเขางวดเมื่อกี้ งวดหน้าเขาคงบ่ขายให้เขาตลอดชีวิตแล้วทำมีแปดนะงวดเมื่อกี้มันหลุดไปยังน้อยเมื่อนี้น่ะเขาไปเปิดในแอปเป๋าตังค์หรือว่าแอปล็อตเตอรี่พัดนี่ตอนนี้เลขก็เหลือหลายบ่คืองวดก่อนงวดก่อนหายังไงก็บ่มี.